ปฏิบัติตัวดีจังเลยอ่ะ
ครับ
เออ
เรากำลังจะสร้างเรือกันนะครับทุกคน
น้ำตาลลดเลยแต่คุณยายก็ไม่ได้บอกนะว่าคุณยายกินเนี่ย
ไม่ไปทอดไข่กินข้าวกัน
เลือดอะไรกับหม้อที่อยู่
สร้างเรือกันนะครับทุกคน
145 เออมันก็ปวดเมื่อยมันก็เบาลงมันไม่ทรมานไง
เรือโจรสลัดแต่ว่ามันโคตรแหลกเลยฮะ
มันเบาขึ้นเยอะ การเข้าห้องน้ำถ่ายเทอะไรปกตินะกลับมาปกติ
ครับ หลังจากร่างกายแข็งแรงขึ้นการทำงานทันขึ้นมั้งครับดี
ก็ดีขึ้นเออเราขายต่อไปก็เริ่มพอได้กินยาไปด้วย มันสุขภาพเราดีขึ้นกันแล้วสู้กันได้เลย
ครับครับ
ทำกันไปเรื่อยๆ
ครับ
โปรโมชั่นพิเศษโพชงพลัสเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ซื้อโพชงพลัส 1 ขวดใหญ่ เราแถมฟรีโพชงพลัสขวดเล็กให้อีก 1 ขวดทันที ราคารวม 2,880 บาท วันนี้จำหน่ายเพียง 1,500 บาทเท่านั้น รีบโทรมาที่เบอร์ 02-1578933 ย้ำ 02-1578933
ซึ่งคนก็น่าจะไม่รู้นะครับว่าผมเสกชาวบ้านมาทำไม ถ้ามีชาวบ้านคนนึงก็ยังดี ผมไม่อยากอยู่คนเดียวหลอน
ข่าวดีสำหรับคนรักเพลงลูกทุ่งไทย วันนี้คุณสามารถรับชมช่องไทยชโยได้แล้ว ผ่านแอปพลิเคชัน MyTV ในระบบ Android และทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียมทุกกล่อง ว่าไงล่ะเองมาหาข้ามีธุระอะไร เบาหวานก็เริ่มมา ลุกก็ปวด นั่งก็ปวด ช่วยผมทีครับอาจารย์ เป็นหนักขนาดเนี้ยไม่ไปหาหมอวะ เอ้าก็เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าอาจารย์มีของดีก็เลยมาหานี่แหละ ได้ เดี๋ยวข้าจะช่วยเอง เอานี่ไปโพชง แล้วมันดื่มยังไงครับอาจารย์ โอ้โหง่ายมาก 7 วันแรก เองดื่ม 10 ซีซี เช้าเย็น หลังจากนั้นเองดื่ม 30 ซีซี รับรองว่าอาการป่วยของเองจะดีขึ้น <laughs> ถ้าอยากมีสุขภาพดีนานๆ ดื่มโพชง
โอเค ทุกคนได้จะคิดว่ามันเป็นของจริงใช่ไหมครับ จริงๆ ของปลอมมันคือของปลอมเพราะว่าแค่เอาแบบมาเหมือนจริงเฉยๆ ชาวบ้านน่าจะบอกว่าเมื่อไรมึงจะสร้างเสร็จ
มันนั่นก็เปิด ในต่างประเทศ
ซึ่งใครอยากให้คอมเมนต์ให้ผมสร้าง ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าเป็นรูปภาพล่ะ แต่ว่าเป็นรูปภาพ ครับล่ะเป็นตัวหนังสือผมดูไม่ออก เป็นรูปภาพจะเป็นเครื่องบินอะไร จะเป็นเครื่องบินก็ได้ครับแต่ว่าต้องพิมพ์ชื่อด้วย อย่างเช่นเรือ BF2 แต่น่าเรือที่เป็นเรือรูปกัน เรือรูปโครงกระดูกอยู่ข้างล่างนั้นนะเป็นเรือโจรสลัดนะครับ อันนี้ผมกำลังสร้างอยู่ ซึ่งก็ ส่วนใครที่ทำคลิปใหม่ นะครับมีตัวละครของมาครับดูทีวีอยู่นะก็อย่าลืม เอาคลิปนี้ไปลงด้วยล่ะ ไม่ลงนี่คุ ล้อเล่นนะครับจะเอาลงหรือไม่ลงก็ได้
ถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความ ของคนไม่น้อยเมื่อไร ล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ให้ดังแล้วลืมพวกพ้องอยู่มองเห็นคนเป็นใคร หากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบทุกแผ่น อย่าเยอะอย่ายิงอย่า คิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหินเม กิน ก็มีแต่คนอุ้มโอ และก็กระถูกย้อนหมิ่นคนดังคนดับอับจน ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นจะขอแบ่งปันของกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
ก็ ที่นอนสีแดง เอาจะเลือกไหน โอเค เลือกนี้สิกูเลือกนี้
เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดี แต่กูมีน้ำใจ ตั้งแต่เล็กโต มา พูดคำจากูพูดแต่ภาษาไทย ลูกทุ่งลุยนาตามประสาบ้านนอกมันอยู่มันชอบลืมใจ เสียงตะโพนกลองยาว
เรามาเริ่มทำ น้ำตลกกันเลย ซึ่งมันจะมีแค่พิสโตลนะครับ เป็นตลก แล้วเราจะมากัน แค่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจะฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะไม่รู้นะครับว่าที่ตัวสายฟ้าก็สามารถ ดันไอคริสตัลได้ ที่เราสายฟ้าก็สามารถดันไอคริสตัลได้ ที่เราสายฟ้าเป็น เพราะว่าพิกเซลบล็อกหนาไม่มีเหมือนกัน นี่แหละ แต่ผมลืมเว็บสกี้พิสตัน โอเคไปแล้ว เย้